ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ก็ตามต่อเนาะค่ะ เลข วัดดงนาเพลินหรือว่าวัดหนองบวมเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะเก้าสองสองเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ ดีใจน้ำพี่น้องปองไปที่มีโชคมีหมานเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เฮามาไปกับนมัสการพระครู่พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ
ครับนมัสการครับพระอาจารย์
ค่ะ
อ้าวสาธุสาธุเอามื้อนี้ก็มาโอ้เนาะมากหน้าหลายตาเนาะมื้อนี้เนาะนำหาตามหาแนวทางของเฮาเนาะ
ใส่ไม้เลยปูใส่ไม้เลย
อืม ตามหาแนวทาง
ใส่ไม้เลยค่ะหน่อย
โอ้มันจะดังโพด
บ่เป็นหยังค่ะ
เอาซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่ละ
เอฟ ซี พรพารวยสิบ่ได้หายตัวโทรศัพท์ใส่จักเครื่องจักบาทเดี๋ยวนี้แอดเพิ่นสิวางสินะ
เออ เออว่าเป็นหยังดอกเออ
ซื้อ
เอามาหาแนวทางเนาะเอิ้นสำหรับ ก่อนนี้เฮาสิได้ขึ้นมาก็บอกบุญญาติโยมกันเนาะ
ค่ะปู
เออทั้งทั้งวัดเฮานี่มันขาด อยากได้ตู้สวด ตู้สุดอภิธรรม หรือว่า
ค่ะ
ตาลปัตรอภิธรรม ตู้สวดตู้อภิธรรมนะ
ค่ะ
หนังสืออภิธรรมแต่ว่าก็ได้มาแน่แล้วล่ะ
ค่ะ
อันบานี้ก็โต๊ะนี่ก็ราคาสามพัน สามพันห้าร้อยเก้าสิบบาทเออ
ค่ะ
หนังสือ เล่มละหกร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ทั้งเบิดได้ใช้ห้าเล่ม
อืม
เป็นเงินสามพันห้าร้อยสิบสองบาท
อืม
เออตาลปัตรสี่อัน
อืม
เป็นเงินสามพันสามร้อยสามสิบสามบาท
ค่ะ
รวมเป็นรวมเป็นเงินนี่สี่หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่ร้อย สามสิบห้าบาท
ค่ะ
รวมเป็นเงินทั้งเบิดน่ะจะบอกบุญ พี่บุญน้องเขานำเนาะ
ค่ะ
ผู้อยากร่วมศรัทธาทำบุญทำทาน
ค่ะ
หรือว่าซื้อของซื้ออันนั้นอันนี้ใส่วัดเขาเนาะ
ค่ะ
เป็นให้เป็นให้เป็นบุญเป็นกุศล เออซื้อ หลายอย่างใส่วัดเนาะแต่ว่า
ค่ะ
กันได้นี่แล้วก็สิมีแนวหนึ่งต่อไป
ค่ะ
เออได้นี่แล้วก็สิได้หานั่นมาอีก
ค่ะ
อืม
ค่อยค่อยอันสะสมไปเนาะปู
อืม อืมหันละเรียกว่าหนึ่งหันก็ได้ที่เพิ่นเฮ็ดมาเบิ่งเอา
ค่ะ
เออคอยสะสมไปมันน่าจะได้พอดอกวัดเฮามันขาดเขินวัดเฮามันบ่มีไฟฟ้าอีหลี
ค่ะ ค่ะ
เออขาดเขินไปหลายอย่างบ่แม่นหลายอย่างบ่มีจักอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> เออ
ค่ะ
ส่วนรวมเป็นเจ้าภาพชื่อสวดอภิธรรมทางเบอร์โทร
ค่ะ
เอาเบอร์โทรให้นำให้เด้อยูทูบเบอร์ทุกคนทุกคน
อ๋อ
เออหาซอยกัน
ค่ะอ่า
อืม มานี่ก็
ก็
งวดก่อนเนาะงวดก่อนก็ฝันว่าเขาเจ้าเอาเด็กน้อยผู้หญิงมาถวายเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขมันก็เข้าเด้อได้รับไว้แต่ว่าก็เข้าเนาะ
ค่ะ
เลขวัดเฮานี่เข้าได้รับไว้แล้ว มานี่ ช่วงหนึ่งมา
ค่ะค่ะคุณพ่อคะคุณพ่อคะนิมนต์เลยนะคะเด้อค่ะคุณพ่อนิมนต์จะเข้าเลยเด้อค่ะค่ะนิมนต์จะเข้าแป๊บนึงค่ะ ค่ะ
บ่ฟังดอก
ค่ะ
เอารถเฮา
ค่ะเอารถเอาชนะ
มานี่ก็มา ช่วงต่อมาก็ฝันว่าเขาเจ้านาคมาขอบวชนำสององค์ แต่ว่าเป็นนาคคนไทยเนาะ
ค่ะ
เออเป็นนาคคนไทยมาขอบวชนำมานี่ว่าสิบ่รับดอกเทื่อที่แรก
ค่ะ ค่ะ
ว่าสิบ่รับเทื่อที่แรกว่าเอาไปมาก็เลยได้รับรับไว้เลขเฮาก็เข้าเบิดทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นนิมิตหมายอันดี
อืม
มานี่ก็เลยมาฝันว่ามีผู้หญิงสองคนเป็นแม่ผู้เก่านั่นล่ะกับผู้ใหม่อุ้มลูกมาทางพุ่นนะ
ค่ะ
อุ้มอุ้มลูกผู้ชายมาสิ
อืม
อันมาเครื่องน้อยมันแข็งกี่ดีอยู่
ค่ะ
<laughs> น้อยๆนึงนี่อุ้มมามาถวาย
ค่ะ
ที่แรกก็ว่าสิบ่เอาเด้อ
ค่ะ
ที่แรกว่าสิบ่เอาเอาไปมาก็เลยได้รับไว้
ค่ะ
ได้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 รับไว้เล็กน้อยพุ่นนั่น
ค่ะ
แม่เขาก็เลยอ่อนวอนว่าให้รับไว้แน่
อืม
อ่ารับไว้แน่รีตวนเพิ่น
ค่ะ
รีตวนหนูหนูแน่ปูบ่อึดเขากินพวกหนูอึดเขากินว่าซั่น
โอ้ค่ะ
คือกันญาติพี่น้องบ่เฮ็ดบุญหาว่าทางพุ่นก็ได้
ค่ะอืมก็
เออพี่จังอึดจังอยาก
อืมเขาเจ้าก็เลยมาได้มาเข้าฝันปู่เนาะ
อืม มาเขาพันเอาเอาเล็กน้อยผู้ชายมาถวายกันเลยได้รับไว้
ค่ะอืม
เลยได้รับเล็กน้อยผู้ชายไว้ได้รับไว้อาจจะเข้าอีกที่หมดคันว่าได้รับไว้แล้ว
อืม ค่ะ อันอันนี้นี่มีต่องวดบ่ค่ะปู่
ต่องวดอันเล็กน้อย
ต่องวด
มีมีหญิงสองคนอุ้มเล็กน้อยผู้หญิงมาถวายนี่ผู้หนึงนี่เป็นแม่ผู้ก่อน
ค่ะ
มานำกันก็เลยได้รับไว้
ค่ะ
ได้รับไว้เด้เออ ได้รับเล็กน้อยผู้หญิงไว้
ค่ะ ค่ะ
ว่าก็เลยเนี่ยบ้านนี้เป็นผู้หญิงสองคนอุ้มเล็กน้อยผู้ชายมา
ค่ะ
มามาถวายให้ก็ได้รับไว้คือเก่า
ค่ะ
แม่กับหมู่อุ้มมาก็ได้ได้รับไว้คือเก่าอาจจะเข้าคือเก่าที่เลขบัดนี้
อืม ค่ะเพราะว่ามันฝันดีอยู่เนาะปู่เนาะ
อืม ฝันดีอยู่
ค่ะ
ว่านี่ผมมาตีเป็นแนวทางเนาะ สี่หนึ่งโอ้ยหนึ่งสี่
หนึ่งสี่อืม
อืม แล้วก็ห้าหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ห้าสี่กับห้าหก
อืม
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 ตีตีเป็นนะอันนี้บอกว่าให้ ให้ เอฟ ซี ตีน้ำก็ได้เด้อบ่สิมาฟังแต่อาจารย์ตีดิ
ค่ะ ค่ะว่าฝันจังซี่สิตีเป็นจังไดก็ซอยกันตีเนาะ
เออแม่นแม่นนั่นฝันจังซี่สิเป็นจังไดก็ซอยกันตีไปแอดมินก็ได้ เอฟ ซี YouTube เฮา
ค่ะค่ะ
เออฝันจังซี่แต่ว่ามันคืนนี่ฝันเห็นเป็นโตนะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันเห็นเป็นโตห้าแปดศูนย์นะ
อืมฝันอันอันเห็นเป็นโตนี่เนาะ
เพราะ เออห้าแปดศูนย์เท่านี้ล่ะ
ค่ะอืม
อืม เป็นแนวทางนำกัน
ค่ะอืม
อืม อันนี้เป็นแนวทางครับเทื่อแรกเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่เพิ่มมันบ่ค่อยบ่บ่มีเพิ่มเลยล่ะ
ค่ะปู่
อืมเป็นแนวทางเทื่อแรก
ค่ะ
ว่าก็ขอให้พิจารณาเบิ่งก่อนสิลงทุน
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแนวใดก็ได้
ค่ะ
บอก กันไป
ค่ะ
อืม เขาเจ้าก็ได้คือกันหลายได้ตามที่เขาเจ้าซื้อลอตเตอรี่อยู่นี่ได้อยู่หาหยังล่ะ
ค่ะ
โอ้ หันละซ่องอยู่หันละ ว่าผมผมก็ว่าดีอยู่ อืม ให้ตีซอยกันให้เบิ่งให้ให้ตีซอยกันให้พิจารณาซอยกันลองเบิ่ง
ค่ะ
หรือว่ามันสิคันฝันจังซี่มันสิเป็นไปเป็นมาจังใด
ค่ะ
ผมว่าเลขเพิ่นมาเอามื้อนี้ก็สิมีโอกาสมีเข้าแท้แน่นอน
บัดนี้ ค่ะ
คันผมฝันจังซี่
บัดนี้ค่ะปู่คะบางอย่างนี่ความฝันมันสิสับสนในจักหน่อยเพราะว่ามันมีเสียงแทรกเสียงแซนหลายอย่างเนาะค่ะอยากฟังอีกจักร้อบหนึงค่ะปู่
โอ ฝันว่านี่มีแม่หญิงสองคนแต่ว่าเป็นแม่ผู้เด็กน้อยเอามาเอามาข้างก่อน
ค่ะ ค่ะ
ผู้หนึ่งมานำกันสองคนอุ้มเด็กน้อยผู้ชายมามาถวายไหม
ค่ะ
ที่แรกว่าสิบ่เอาดิ
ค่ะ
ว่าสิบ่เอาเลยจำใจได้เอาว่า อัน บ่มีข้าวบ่มีหยังกินเลี้ยงให้หนูแหน่เอาไว้เลี้ยงไว้พวกขาน้อยแหน่ว่าซั่น
ค่ะ
ก็ได้เลยได้รับไว้เลี้ยงไว้ให้เขา
ค่ะ
อืม อืมจังว่าผมก็ว่าอยู่นี่ล่ะเออ
ค่ะ
เออ อืม <laughs> น้อยบ่มีหนึ่ง
ค่ะ
เออก็เป็นนี่ล่ะก็ฝันว่าจังซี่ล่ะอืม
ค่ะ
ก็ตีเป็นแนวทางมาแล้วก็ซอยก็ซอยกันตีเอา
ค่ะ
บ่แม่นสิเออฟังแต่คำอาจารย์แน่อาจารย์ก็นั่นอยู่ดิ <laughs> เนี่ย
ค่ะ
นี่ล่ะวัดว่าอารามเฮากันได้แล้วก็มีแต่ส่วนญาติส่วนโยมทำบุญเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
เออซื้อสิ่งใส่ของใส่วัดเฮาบ่ไปใช้ดอก
ค่ะ ค่ะ ทางวัดก็ยังขาดหลายๆอย่างเนาะอาจารย์เนาะ
อืม โอ้ยขาดเบิดทุกอย่างแล้วเนาะ
ค่ะ
<laughs> แต่หนทางยังบ่ดีอยู่
ค่ะ
อืมส่วนพี่ส่วนน้องเฮา มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานซื้อตู้อภิธรรมหรือว่าคันมันเหลือก็ต่อยอดไปซื้อแนวใหม่
ค่ะ ค่ะ
เออไว้แต่งวดใหม่เออ
ค่ะ
ทางฤาษีเพิ่นก็งวดที่งวดที่เจ็ดเลยนี่นี่
ค่ะ
เออฤาษีเพิ่นงวดที่เจ็ดแล้ว
ค่ะ
อืม ก็เป็นบุญเป็นกุศลวัดว่าอารามของเขาได้เห็นโยมมากหน้าหลายตาเนาะ
ค่ะ
อาตมาแฮงบ่ออกไปไสจักเที่ยอยู่จังซี่นะ
ค่ะ
พระเจ้าแฮงว่าคือบ่เห็นออกไปทางนอกจักเที่ยว่าสิออกไปเฮ็ดหยังวัดมีอยู่
ค่ะ
อืม
ค่ะนี่บ่อนผู้ใดบ่เคยเห็นกันก็ได้เห็นเนาะปู่เนาะ
อืมเออบ่บ่เคยกันก็ได้เห็น
ค่ะ
เอาเราเอาเราพรเด้อบัดนี้เออปัจจุปัจจัย
ค่ะ ค่ะปู่ ค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ เอติตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสเมสตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยถามณิโสติราโสยถาสัพพิติโย วิวาจันตุสาภโรโควินาศตุมาเอภวาวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังโคทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธ
โอุ้ เออแม่กลุ่มมันก็มาเสียบต้นซอยเนาะ เออเอาแขนมา อืม เอา
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะจากพ่อครูเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้าพี่น้องท่านใดมากกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะพี่น้องค่ะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะถือพิษบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวมีเขาได้หลุดได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะคะที่เขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอให้โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะก่อนอื่นแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะพี่น้องเด้อที่บ่ขามโฆษณาเนาะค่ะที่ซอยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องคะนี่ก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่คำว่ารวยรวยรวยค่ะพี่น้องคะสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านเนาะค่ะ ให้โชคดีมีเงินใส่ตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสวัสดีค่ะ